วันนี้เราก็จะมาทำในส่วนของไข่เจียวแหนมกันนะครับ ง่ายๆมากก็คือตอกไข่ครับ แล้วก็เอาแหนมในจากเซเว่นเนี่ย ซอยซอยซอยเป็นลูกเต๋าแล้วก็โยนลงไปนะฮะง่ายๆ อันนี้เราใช้ไข่3ฟองครับ อุปกรณ์ก็มีง่ายๆ แม็กกี้ แล้วก็น้ำปลานะฮะ ซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำมันครับ แต่แน่นอนต้องมีกระทะแน่นอนนะฮะ นะครับ แล้วก็ตามด้วย พริกนี่ แล้วก็มะนาวนะครับ ไข่เจียวแหนมรสแซ่บนะ
ปรุงแล้วนะ
แล้วก็วิธีการปรุงนะฮะ ต้องใส่แม็กกี้หน่อยนึง แล้วก็อะไรเนี่ย ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำปลา หยอดตามชอบนะฮะ ชอบเค็มก็ชอบเค็มนะฮะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวขึ้นไปได้ ตีคนกันเลย ที่รักมีเทคนิคการสะบัดมือไหม ไม่มี ตีไปเรื่อยๆฮะ
แล้วทีนี้จิ๊บจะปรุงไหมเนี่ยพี่เอิร์ธ
ปรุงอะไร
ปรุงผัดไอ้เนี่ย
สำหรับไข่เจียวแหนมสุดยอดความอร่อยนะครับ เราก็จะเทน้ำมันลงไปนะฮะ แต่วันนี้เราจะใส่น้ำมันนิดเดียว เพราะว่า เราจะลดความอ้วนกันก่อนนะฮะ แล้วก็จะรอให้น้ำมันร้อน พอร้อนเสร็จปุ๊บ เราก็จะเริ่ม ใส่ไข่เจียวที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะครับ ใส่เลย นี่เราต้องลองก่อน ใส่ว่าโอเคแล้ว น่ากินมาก
มันจะได้หนา
แล้วก็พุ่งอย่างนี้ได้เหรอ
จะได้หนา เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไง สวยไหม ทำแบบนี้
คนทำสวยหรือว่าไข่เจียวสวยครับ
ไข่สิคะ ออกมาจะหน้าตาสวยไหมเรามาดูกัน
ต้องปรุงอะไรตอนนี้แบบไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอกค่ะ
ไฟแรงไหมครับ
ก็ปานกลางไม่ต้องแรง
ไฟปานกลางไม่ต้องเยอะนะฮะแค่รอให้น้ำมันร้อนก็พอ
เฮ้ยจะมาใกล้ๆนะ เดี๋ยวจิ๊บจะกลับ
โอเค ครับ ข้างหลังเหลือกำลังดีเลยครับ ใช่เลย อยากบอกว่าหอมมากครับตอนนี้ เอ้ยหิวแล้ว ถ้ากินกับเบียร์เนี่ยสุดยอดมาก
ที่จิ๊บต้องหมุนเพราะว่า กระทะความร้อนไฟมันไม่ทั่วกัน มันจะทำอาจจะทำให้ไหม้ด้านหนึ่งหรือ
อืม พี่จ้างโอ้โห ถ้าใครชอบกรอบๆนี่ก็รอสักพักได้นะครับ ถ้ากินกับซอสพริกนี่สุดยอดเลยนะ เอาละ ใส่จานครับ
เอากินแห้งๆนะพี่เอิร์ธมันจะได้ไม่มัน
ถ่ายรูปคู่สิ แต้มแต้มแต่แน่แน่ ไข่เจียวแหนมครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า ว้าวว้าว ไข่เจียวแหนมนะครับ ใส่มะนาวด้วย เอาแหนมมาเต็มๆเลย เอาแหนมมันเยอะๆเลย แม่เมียผมนี่เสน่ห์ไปจังหวะที่สุดยอดมาก เปรี้ยวดีครับ แล้วก็มีพริกให้ด้วย ชอบกินกับข้าวโคตรอร่อยอ่ะ ไข่เจียวแหนม ถ้ากินโดนพริกนิดนึง